สวัสดีครับ เอฟซีครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าครับ เอฟซี อยู่กับช่องลำนำอีสานครับ บ่าวหมูสาวหน่อย พุ้นครับ สาวหน่อยย่างไปพุ้นแล้ว เอฟซี เข้าดอนที่เคยพ้อครับ หลุบกุงครับ เอฟซี ดอกแรกแหกหมานครับ บ่าวหมูพ้อครับ เอาบ่ให้เสียเวลาครับ เก็บเลยครับ เห็ดข้าวไคครับ เอฟซีครับ เป็นเห็ดดอกแรกครับ เอฟซี มื้อนี้ก็บ่ว่างดอกครับ เอฟซี แต่ว่าเป็นมื้อบะ บ่ได้กรีดยางครับ หาเห็ดออกไปแล้วก็สิไปฟันไอ้ลำมันครับผม เพื่อที่จะกู้หนีน้ำท่วมครับ มันเน่าครับ เอฟซี เอามาลุ้นมาหาต่อครับ คันหมานก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เอฟซีครับ เอาครับ เอฟซีครับ มาต่อกันครับ ตอนนี้เป็นสาวหน่อยพ้อครับ เอิ้นบ่าวหมูวอนๆ อยู่ มาเบิ่งผลงานสาวหน่อยพ้อครับ เป็นจั่งใด โอ้ ดอกบานครับ กับดอกกีครับ ออกคู่กัน เอฟซี อันนี้ดอกน้อยเขาครับนี่ อันนี้ดอกใหญ่บาน เอาบ่ให้เสียเวลาครับ บ่าวหมูเก็บเลย เอฟซี จะได้ฟ้าวหาต่อครับ นี่ครับ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เห็ดข้าวไคเขียว เอฟซี มาแม่สาวน้อย มาเอาแม่เจ้า ตามาใส่ บ่าวหมูแนมมาครับ เห็นอีกดอกหนึ่งครับ เอฟซี ให้สาวหน่อยมาเปิดใบไม้ออกครับ นี่ งามๆ คือกันครับ เอฟซี เห็ดข้าวไคเขียวครับ เก็บเลย เอฟซี สิเหลือตาเพิ่นไต่เห็ดนั่นละครับนี่ เพราะมันเป็นเห็ดดอกบานครับ นี่ครับ ใส่กะต่า เอฟซี โอ้ยเนาะ ขวดน้ำเนาะ นี่ครับ เอามาลุ้นมาหาต่อ เอฟซี คันหมานจั่งใดก็สิถ่ายเบิ่งคือเก่านั่นล่ะครับผม คนก็หลายหลาย เอฟซี เทิงเพิ่นมาแต่เช้าครับ เอาไฟมาไต้พร้อม บ่าวหมูกับสาวหน่อยออกมาตี 5 เอฟซี มาฮอดนี่ก็ เนี่ย จั่งสิเห็นเนี่ยครับผม สามารถแนมได้แล้ว เห็นได้แล้วครับ เอามาลุ้นมาหาต่อครับ โอ้ย ผมกำลังสิย่างออกจากสาวหน่อย เอฟซี เอิ้นอีกแล้ว พ้ออีกแล้วครับ ดอนนี้มันเป็นดอนเคยหาเคยเห็นเคยได้ครับ เอฟซี ดอนเห็ดข้าวไคครับ ทั้งๆ ที่ฮอยเพิ่นย่างจนเละตุ้มเป๊ะเด้ ใบไม้หัก ใบไม้พลิกเต็มอยู่ โอ้ นี่ครับ เป็นกีครับ เอฟซี หว่างวันพระหว่างหั้น เอฟซีเอ้ย เข้าได้คักได้แน่ครับ เห็ดออกอีหลีวันพระ แล้วอันนี้สาวหน่อยแนมบ่เห็นครับ คิดเบิ่งครับนี่ แต่ว่ากีแนมเห็นครับ แต่ว่าดอกบานเบ้อเร่อแนมบ่เห็น เอฟซี นี่ครับ ผมมาทีหลังก็มาได้ซะ นี่ เอฟซี เอาแล้วเจ้าสิย่างไปไสล่ะ เจ้าบ่มาเอาเห็ด เร็วๆ นี่ เอฟซี
ใส่ ดอกบานเลย
นี่แหละครับ เพราะว่าดวงไผดวงมันครับ
ถึงได้ว่า
ผู้เพิ่นพ้อก็พ้อ ผู้เพิ่นย่างผ่านไปแล้วก็คือว่านั่นแหละครับ บ่เห็น เอามาลุ้นมาหาต่อครับ เอฟซีครับ เอฟซีครับ ว่าสิบ่ถ่ายให้เบิ่งก็บ่ได้ครับ มันดอกใหญ่ มันดอกงามครับ เห็ดกอ ใหญ่คัก เอา บ่ให้เสียเวลา เอฟซี สาวหน่อยก็พ้อครับ เอิ้นวอนๆ อยู่ว่าหั่น ถามสาวหน่อยว่าเอาบ่ เอาโลดว่าซั่น เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดของสาวหน่อยครับ คือมันเป็นเห็ดดอกบาน เอฟซี นี่ครับ บ่แม่นบานธรรมดา บานแบบเต็มที่ สาวหน่อยเคลียร์ล้มครับ นี่ งามๆ เลยเห็ดเขาไข่ พู้นดอกหนึ่งเห็ดข้าวแป้ง เห็ดหยัง
ข้าวแป้งบ่เอาดอกปะ
เห็ดข้าวแป้ง บ่เอานะครับผม มื้อนี้มาเลาะเห็ดเขาไข่นะครับ เอา คันหมานอีกก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ เอฟซีครับ เอาแล้ว เอฟซีครับ เอาแล้วครับ พ้อของดีแล้ว เห็ดปวกครับ เอฟซี ผมสิบอกเลยนะครับ ว่าพ้อสามดอกต่อเนื่องนะครับผม ดอกนี้ เอาดอกนี้ก่อนครับ สาวหน่อย ตัวนี้สาวหน่อยพ้อครับ งามๆ เลย เอา ไปเอามามันสิเป็นของเฮาอีหลีตัวนี้ เพิ่นแนมบ่เห็น ดีบ่ดีมันสิออกหลายกว่านี้บ่จัก นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ บ่าวหมูพ้อครับ สาวหน่อยขาอย่างเดียวแหละ สาวหน่อยรุ่นขา แต่ว่าขาบ่ยาวครับ เอฟซี เป็นเห็ดขาบ่ยาวครับ
โอ้ย
นี่ครับ ไข่ตัวมาพ้อ พี่ เอฟซี มาอีกดอกหนึ่งครับ มันออกจั่งใด มันออกต่อๆ กันมาจั่งซี้ครับ ที่แรกผมว่ามันเห็ดเบี้ย เอฟซี
คือมันคือเห็ดเบี้ย
เพราะว่ามันเป็นเห็ดปวกฝนแบบใดดอกครับ มันคือแฮงครับ คือเห็ดเบี้ย
ปวกขาว
นี่ครับ โอ้ย ขาแม่อวบคัก จักรูปเบิ่งนะสาวหน่อยเจ้า สาวหน่อยเพิ่นสิเอาดอกงามออกมาถ่ายรูปครับ เอฟซี พอสิได้เฮ็ดลงหน้าปกเนี่ย เห็นดอกมันเนี่ย นี่ครับ สุดยอด หาอีก หาอีก
ถ่ายอีกบ่
พอแล้ว เอาไปเอามาบ่าวหมูกับสาวหน่อยสิได้เลาะข้างทางกันล่ะครับ เพราะว่าคันเห็ดปวกออกจั่งซี้ ลืมเสียมครับ เอฟซี โอ้ เอามาลุ้นมาหาต่อ เอฟซีเอ้ย พ้อของดีแหละจั่งซี้ คันพ้อได้ก็สิถ่ายเบิ่งอีกครับผม เอาครับ เอฟซีครับ เป็นคลิปที่บ่พร่ำเพรื่อครับ เอฟซี มื้อนี้ พ้ออีกแล้วครับ สาวหน่อย โอ้ เห็ดออกหลายเลย เอฟซีเด้อ คนก็สิได้หลายแหละครับ เบิ่งแล้วนี่ บ่าวหมูสาวหน่อยมา อันนี้ก็ยังพ้อครับ โอ้ จั่งซี้ล่ะมันงาม เอฟซีเอ้ย เป็นเห็ดไอ้ข้าวไข่เขียวครับ เป็นกีมัน สุดยอดเลย เอฟซี โอ้ คนก็หลาย เห็ดก็หลายเด้อมื้อนี้ ต้องยอมรับว่าเห็ดหลายเด้อ เอฟซี คักๆ ครับ หมานครับ เอามาลุ้นมาหาต่อ เอฟซี เอฟซี มาเบิ่งกะต่าเพิ่นเนี่ยครับ บัดนี้ อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ใส่ถุงครับนี่ หอยอันตอนอยู่นี่ เห็ดไข่ครับ เอฟซี เบิ่งกะต่าเพิ่น
เอ้ย พอป่นนี่ล่ะ
โอ้ เป็นเห็ดดอก มันงามๆ เลยเนาะ เห็ดปวกดอกหนึ่ง ผมก็ได้สามดอก บ่หันเห็ดปวกก็ได้
เอาถ่าย
อันนี้เบิ่งของพ่อใหญ่ครับ โอ้ นี่เห็ดปวกดอกใหญ่ เอฟซี นี่ครับ เดี๋ยวธรรมชาติบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินในป่าในดงครับ เอฟซี เอาคันหมานได้ถ่ายเบิ่งอีกครับ เอฟซีครับ เอา เอฟซี พอดีถ่ายไอ้พ่อใหญ่กับน้าเพิ่นแล้วก็เลย สาวหน่อยเอิ้นบอนๆ อีกคือเก่าเลย เอฟซี มื้อนี้เห็ดสิออกแน่ครับผม ผู้ใดเข้ามาก็พอได้ครับ ได้เทิงเห็ดปวกเทิงเห็ดไข่ เอฟซี เห็ดปวกก็มีแน่ ผู้ละดอกสองดอก คือจั่งเฮาพ้อกันจั่งซั้นล่ะ นี่ครับ โอ้ งามๆ เออ เพิ่นได้ก็ลักษณะนี้ล่ะ
กำลังเกิด
เป็นดอกจีจั่งซี้ เอฟซี เอา สาวน้อยเก็บ เห็ดข้าวไข่เขียว เอฟซี เป็นเห็ดข้าวไข่เขียวส่วนหลาย นี่ครับ มันๆ เอฟซี เอามาลุ้นมาหากันต่อครับผม เออย่างแยกจากสาวหน่อยบ่ได้เลย เอฟซี เพิ่นก็ย่างลงมาหม่องเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่ามันหักย่างบ่ทั่ว ตาไผตามัน เอฟซี ดวงไผดวงมันครับ หาเห็ดนี่ สาวหน่อยท็อปฟอร์มเด้ สาวหน่อยนี่ เขาเดียวก็เอิ้น เขาเดียวก็เอิ้นเว้ย โอ้ เห็ดปวกครับ เอฟซี เอา เสียมขุด เห็ดปวกครับ ท็อปฟอร์มขนาดเลยสาวหน่อย เพิ่นก็ย่างกันเด้อครับ สามสี่คนในมุมนี่ครับ ตาไผตามันครับ นี่
ชิง
โอ้ คักคัก เอามาลุ้นมาหาต่อ เอฟซี สิหมานอีกบ่ครับผม เอาครับ เอฟซีครับ เป็นสาวหน่อยคือเก่าละ บ่าวหมูก็เป็นผู้ถ่ายคือเก่าละ ท็อปฟอร์มอีหลีสาวหน่อย เฮ็ดหยังน้อ มาลุ้นมาเบิ่งกันครับ มื้อนี้ ดอกบานหรือดอกกี อุ้ย ฮอยคนย่าง ย่างคักย่างแน่ เอฟซี แต่ว่าก็บ่เห็นครับ เป็นเห็ดกำลังขึ้น โอ้ย ออนซอนเด้ อุ้ย งามงาม เอฟซี มีดอกงามๆ มาเก็บแม่สาวน้อย คือยังสิปล่อยไว้บ่ ให้มันบานเนาะ มันงามแหม เอฟซี เอิ้นสาวน้อยมาเก็บก็ว่าเก็บเลยเพิ่นว่า มือผมก็จับเทิงกล้องเทิงเสียม มันก็ถือยากอยู่ เอา เดี๋ยวคันมานี่ถ่ายเบิ่งอีกครับ เอฟซีครับ เอา เอฟซีครับ บ่าวหมูพ้อบ้างครับ เอิ้นสาวน้อยแล้วตอนนี้ แต่ว่าสิบ่ทันเก็บครับ มาเพ่ มาเพ่ บ่าวหมูสิบ่ทันเก็บ เอฟซี สิถ่ายให้เบิ่งครับว่าพ้อจักดอก นี่ครับ ดอกใหญ่ งามๆ นี่ครับ ไล่มาพี้ครับ เอฟซี ทีเด็ดเลยครับ ทีเด็ดเลยครับ เอฟซี ดอกตุ้มๆ ครับ แข็งๆ ครับ สองดอกครับ มานี่ครับ งามๆ เลย เอฟซี ตุ้มคือกันครับ ดอกที่สามครับ สามดอก แต่ว่าบ่าวหมูแนมเห็นแวบๆ อยู่ทางพุ้นอีก สิเป็นเห็ดหยังมาลุ้นกันครับ ใส่ละ แนมมา เป็นดอกขาวๆ เด้อ เอฟซี ทางนี้ เห็ดเบี้ยครับ เห็นอีก เอฟซี โอ้โห แม่นบ่ล่ะ โอ้ย บ่แม่น ตื่นเต้นขนาดเลย เอา เดี๋ยวรอสาวหน่อยครับ สาวหน่อยมา เดี๋ยวมาเก็บกัน เอฟซี เอา เอฟซีครับ บ่าวหมูว่าสิรอให้สาวหน่อยเป็นคนมาเก็บครับ บ่ล่ะครับ สาวหน่อยพ้อเห็ดปวกครับ เอา บ่าวหมูเก็บไปเลยครับผม เอฟซี หนึ่งดอกแล้วครับ อุ้ย ขาแหม สองครับ เอฟซี นี่ครับ ดอกที่สาม สามดอก เอฟซี งามๆ นี่ครับ อู้ ทีเด็ดเลย เอฟซี เอ้ย เอา เดี๋ยวไปลุ้นกับสาวหน่อยต่อครับ เอฟซี ครับ เอาครับ บ่าวหมูมาพ้อ มาฮอดสาวหน่อยแล้ว เห็ดปวก เอฟซี
นี่มึงขามัน
ใส่ โอ้ย ขาอวบ เอฟซี เอ้ย นี่ เป็นขายาวเนาะ ขายาวงามดี ขาบ่ยาวเอฟซี แต่ว่าขาอ้วนอ้วน
โอ้ย ยาว
โอ้ ยาวอยู่ บ่เป็นหยัง ส่ำนี้ละ กำลังดี
อุ้ย
ดอกส่ำนี้
ปวกตาบ
โอ้ น่าฮักครับ เห็ดปวกตาบดอกนี้ เออ ถือจั่งซี้หน่อย เอ็นแผ่แว่ออกอยู่เอฟซี
นึกว่าสั่น
เออ เอาหมานแล้วครับ หมานแล้ว มาลุ้นมาหาต่อเอฟซีเอ้ย เอาละครับเอฟซีครับ สาวหน่อยพ้อ เป็นกีเห็ดข้าวไคครับ เก็บเลย
เน่า
เอ๊ะ
มันเอา มันเน่า
เน่า
เนี่ย
โอ้ย คู่กันเลยเอฟซี
อันน้อยๆ เอาไว้บ่นี่
เอาไว้ซะ นี่ เอาไปกับปิ้งบ่ได้ เอาตัวใหญ่มัน เอากีใหญ่มัน นี่ครับเอฟซี อันน้อยครับ ปลูกไว้ครับ สาวน้อย เห็ดกำลังออก เทิงเห็ดกำลังออก เทิงเห็ดบานครับ ออกดีครับ ฝนตกรัวๆ เอฟซี ได้กู้มันหนีน้ำครับ
เน่า
นี่ ดอกใหญ่ครับ เน่าครับ สุดยอดเลย เอา มาลุ้นมาหาต่อเอฟซี หมานเลยถ่ายเบิ่งคือเก่านะครับผม เอาละครับเอฟซีครับ มาพ้อดอกสุดท้ายสำหรับการถ่ายคลิปครับ สวยงามอีหลีเอฟซีเอ้ย ความงามนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับ
เอาละเด้อ
เอา ให้สาวหน่อยเก็บครับ บ่าวหมูสิได้สรุปคลิปเอฟซี เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ออกหาเห็ดล่าเห็ดครับ สาวหน่อยทีมงานลำนำอีสานคือเก่าละเอฟซี จุดหมายเป้าหมายก็คือหลุบกุงครับผม นี่ครับผลงานครับ ที่บ่าวหมูถ่ายให้เอฟซีมาเรื่อยๆ ครับผม ก็บ่ต้องว่าป่นแล้วครับผม
ป่นใหญ่
ป่นใหญ่แล้ว เห็ดปวกอะสี่ดอกหรือห้าดอกแล้วครับผม แต่ว่าหากดอกบ่ใหญ่ครับ เห็ดปวก เอา ฝากเอฟซีแฟนคลับคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสานครับผม เป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมูสาวหน่อย แล้วก็ทีมงานสุขุสุขคนเด้อเอฟซีเด้อ สุดท้ายแล้วครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ